เหรียญห่วงเชื่อมรายเซ็น แปด รอบ เนื้อเงินลงยาสีเขียว แยกจากชุดกรรมการหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า ปี สองห้าสามหก หลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า และเกจิอาจารย์สายระยอง ร่วมปลุกเสกพิธีใหญ่ เหรียญห่วงเชื่อมรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะบรรดาลูกศิษย์นำไปบูชา และแขวนต่างมีประสบการณ์ต่างๆ นานา สำหรับหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่กราบเคารพและศรัทธาของชาวบ้านในจังหวัดระยอง และทั่วภูมิภาค หรือแม้แต่กระทั่งส่วนภาคกลาง ที่เคารพศรัทธา และเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของเกจิอาจารย์เมืองระยองท่านนี้ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ รุ่นแม่ จวบจนถึงปัจจุบันนี้ แม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์ยังเสด็จมานมัสการหลายพระองค์ หลวงปู่คร่ำแห่งวัดวังหว้าจังหวัดระยอง ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงปู่คร่ำสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่คร่ำว่า เป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้น เพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณ ชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่คร่ำต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพ ที่หลวงปู่คร่ำปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล มวลสารส่วนผสม หลวงปู่คร่ำได้นำชนวนมวลสารวิเศษที่หลวงปู่ได้เก็บสะสมมา มวลสารโบราณจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยัน แผ่นจาน โลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงปู่คร่ำปลุกเสกไว้ เหรียญเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินนมูโบราณ เงินเหรียญเก่า ทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธรูปเก่า ทองคำเก่า เช่น สร้อยคอ เข็มขัด แหวน กำไล เครื่องทอง และอีกมากมาย ไม่สามารถบรรยายได้หมดที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างเหรียญห่วงเชื่อม โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีด โดยนำไปให้หลวงปู่คร่ำและเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น ผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญห่วงเชื่อม ให้มีพระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภ ค้าขาย สุดยอดมวลสาร พิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทัพ สวดทิพยมนต์ เสกคาถาเร่งให้รวย เร่งให้มี เร่งให้เด่น เร่งให้ดัง ยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัว ยกฐานะที่ตกต่ำให้กลับสูง ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้าในการงาน เรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้งแปดทิศ ทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรือง บันดาลได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง มั่งคง เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ พุทธคุณเหรียญห่วงเชื่อมรายเซ็น แปด รอบเนื้อเงินลงยาสีเขียว แยกจากชุดกรรมการหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า ปี สองห้าสามหก มีคุณวิเศษมีมากนัก ความว่าหมื่นเทวดามารักษาทุกค่ำเช้า แคล้วคลาดปลอดภัย สำเร็จรวยเร็วทันใจ ค้ำคูณหาที่สุดมิได้ หมื่นเทวดามารักษา คือเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ มนุษย์ล้วนมีความเสน่หาเมตตา ช่วยอำนวยช่วยอุปถัมภ์ในทุกประการ แคล้วคลาดปลอดภัย คือภัยทั้งหลายอันเป็นโทษ ไม่อาจกล้ำกลายได้ด้วยบารมีแห่งเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้าปี สองห้าสามหก ช่วยอำนวยชัยในทุกประการ คือ มิว่าจะทำกิจการงานใดย่อมสำเร็จทุกประการ หันหน้าไปทิศใด ศัตรูหมู่มารย่อมสถานเกรงกลัว ค้ำคูณหาที่สุดมิได้ คือส่งเสริมโชคลาภวาสนานานาประการ ทรัพย์อันใดมีแล้วก็จักเพิ่มพูน ทรัพย์อันใดที่พึงจะมีก็จักหลั่งไหลมาไม่ติดขัด การอันใดที่ข้องขัดติดตันก็จะราบรื่นสิ้นทุกอัน พุทธคุณเด่นในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย พุทธคุณจึงแรงมากๆ และมีประสบการณ์สูงมาก จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือผู้ที่มีใจใฝ่ทางด้านการเสี่ยงโชคลาภทุกชนิด ควรมีไว้บูชาพกพาติดตัวไว้เป็นเนืองนิด ทั้งผู้ที่นิยมและศรัทธารวมไปถึงผู้นำ การปกครอง ผู้บังคับบัญชา หรือนักบริหารทุกระดับชั้น ข้าราชการทุกตำแหน่ง ทุกประเภท ไม่ว่าชั้นผู้ใหญ่ชั้นผู้น้อย นายทหารทุกเหล่าทัพ โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำรวจ ครูบาอาจารย์ นักพูด นักขาย ที่ต้องหายอดลูกค้า นักเจรจา ดารา นักร้อง นักแสดง ผู้ที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทุกประเภท นักกีฬาทุกประเภท นักทำมาหากินทุกประเภท มนุษย์เงินเดือน ผู้ที่ต้องแข่งขันกับผู้อื่นไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม พ่อค้าแม่ค้า ประชาชนทั่วไปก็ไม่ควรพลาดเช่นกัน ควรมีไว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง พุทธคุณแรงเกินราคาคุ้มค่ามากๆกับความปลอดภัยในชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน การมีชื่อเสียง ตำแหน่งที่สูงขึ้น การมีโชคลาภขั้นสูง มหาเสน่ห์ มหานิยมที่รุนแรง ต่อการชนะเหนือคู่แข่งขันทั้งหลาย เป็นต้น ขออาราธนาบารมีแห่งหลวงปู่คร่ำ โปรดอภิบาล รักษา คุ้มครอง ช่วยเหลือ ดลใจให้ทุกท่าน ที่ประพฤติอยู่ในศีลธรรม มีความเคารพในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานเทอญ การขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คร่ำ ด้วยการจุดธูปสิบหกดอก บูชาวัตถุมงคลของท่านรุ่นใดก็ได้ หรือระลึกถึงท่าน ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่ และศรัทธา เท่านี้ท่านก็รับรู้แล้ว คาถาเรียกทรัพย์ นะโมสามจบ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะหนึ่งจบ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สวดไว้เป็นประจำ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สวดสาม ห้า เจ็ด เก้า จบก่อนนอน ตื่นนอน จบข้าวใส่บาตร